สวัสดีครับพี่น้องพ้องไปมื้อนี้พบกับ Akkara Channel อีกแล้วนะครับผม มื้อนี้เรามาที่น้ำตกกินรีนะครับผมอยู่ที่บึงโขงหลงบึงกาฬนะครับ เราก็จะมาเที่ยวน้ำตกกินรีกันนะครับผม พอเรามาถึงสถานที่นะครับผมตรงนี้เราก็มาลงทะเบียนนะครับผม เพิ่นมีอ่าจุดลงทะเบียนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับผม จุดลงทะเบียนนะครับผม อยู่ภายในบริเวณเราก็มีร้านค้านะครับก่อนที่ทางขึ้นนี่ครับมีร้านค้าขายของขาย น้ำขายลูกชิ้นทอดนะครับผมโอ้หลายอย่างครับ เรามาหาข้าวกินแถวนี้ก็ได้ครับผม ครับตำหุ่งก็มีนะครับผมอ่า ครับผม อ่านี่ครับผมน้ำตกเพิ่นเปิดแปดนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะครับผมครับผมผู้ใดมาเขาก็มาลงทะเบียนอ่าคนท่องเที่ยวอยู่นี่นะครับผม อยู่นี่เพิ่นก็มีหน่วยพยาบาลครับผมนะครับผม นี่ครับผู้ใดมาเที่ยวน้ำตกก็ต้องการใกล้ต้องการหยังก็มาสอบถามเพิ่นได้นะครับผมอยู่นี่ครับผม ครับ ครับผม
ซอยเหลือเวลาเฮาเป็นหยังจุดนี้เพิ่นก็สิประสาน
ครับ อ่าถ้าถ้านักท่องเที่ยวเพิ่นอยากมาเที่ยวนี่เขามีเบอร์โทรติดต่อสอบถามบ่ครับผม
มีค่ะ
ครับเบอร์หยังครับ
เอาเบอร์ใกล้ก็ได้ค่ะ
ครับ
ศูนย์เก้าห้า
ครับผม
หนึ่งเจ็ดสามสองสามสี่สาม
ครับ
ค่ะป้าแดงค่ะ
ครับ ครับผม
ใกล้ป้าแดงค่ะ เดี๋ยวโจ้บัตรก่อน
ครับผม
เอออบรมการท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดบึงกาฬค่ะ
นะครับผม
ค่ะ
ครับถ้าผู้ใดอ่ามาเที่ยวต้องการใกล้ก็ มาโทรมาติดต่อสอบถามเพิ่นได้เด้อครับผมอยู่ที่นี่ครับผมทางขึ้นน้ำตกกินรีนะครับผม ครับนะครับ ตอนนี้เขาก็กำลังรวมพลกันอยู่นะครับผม ให้สมาชิกเข้าห้องน้ำห้องท่านะครับผม อ่าสมาชิกของเขาก็พร้อมแล้วครับ พร้อมแบบเหนื่อยๆนะครับ <laughs> เหมือนพร้อมที่จะขึ้นนะครับ <laughs> พร้อมแบบเหนื่อยๆนะครับ
เอาเด็กๆ เด็กๆเสร็จยัง เด็กๆเสร็จยัง เขาจะไปกันแล้ว
อืม
เหี่ยวเหี่ยวน้ำกันรวดลูกของเดียวน่ะ
นะครับก่อนเขาขึ้น น้ำตกเขากับเพิ่นแวะเข้าห้องนงห้องน้ำก่อนนะครับผม นี่ครับคือบรรยากาศก่อนขึ้นน้ำตกนะครับ
โอ้ยพัน
ครบ
ไปไป
ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าใจห้อนแล้ว
อืม
เสร็จแล้วค่ะ
ไปเซ็นนี่บอกไปเซ็นนี่บอก
ไปเลย
ไปเดินเดินเดิน
เดิน
นี่ครับผมเรากำลัง ทางขึ้นของน้ำตกนะครับ อันนี้คือนักท่องเที่ยวชาวจีนเขานะครับเขาโชว์จอยชาดา
จ่าเจ้าโฟ
โชว์โชว์โชว์
ต้องพี่แดงพี่แดง
โอ้ กูไร
คืออะไรพี่ ตามมาพวกอะไรอ่ะ
นี่ครับ
พวกอะไรอ่ะพี่ พวกอะไร
เพิ่นจะมีเป็นบันไดให้ขึ้นอยู่ครับผม นี่ครับผม โอ้ ก่อนขึ้นเขาก็ต้องขอขมาลาโทษ ขอพรจาก ศาล พ่อปู่ดำก่อนนะครับผม เข้ามาถึงที่นี่ครับก่อนเขาจะขึ้นน้ำตกนะครับ อีกนิดนึงครับ อีกนิดนึงครับ ถึงละ ไม่เกินร้อยเมตรครับถึงละ นี่ครับผมเฮากะ
กูกำลังเออมาแล้ว
สาธุขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยด้วยเถิด
สาธุขอให้ลูกหลานและชาวคณะเดินทางปลอดภัยด้วยครับเด้อ
ครับ
ลอตเตอรี่บ่ลูกเลย
ระวังนะคิม อ๋อ จุดแรกเป็นจุดถ่ายรูปนะครับผมใกล้พแนะนำนะครับ
เล็กหน่อยแล้ว
อ๋อ อันนี้ เพิ่นมาจากอันบ้านหาดฟองหาดฟอง
หาดฟองฝั่งลาว
มาจากหาดฟองสี่คนครับ อันนี้ อันนี้คืออ่าปูองค์ดำแสนสิริจันทารานาคราชนะครับผม เขามาถึงนี้เขากลับมา อ่า ขออนุญาตครับผม ก็เพิ่นได้ครับผม ว่าเขาจะเดินทาง ตรงนี้คือ คืออย่าง โอ้อันนี้มันก็คล้ายๆอันนั้นครับ คล้ายๆทำหน้าคานะครับผม อืม
จะเป็นเหมือนงูกับนอนขดอยู่ค่ะสามตัวแล้วก็มีหัวอยู่ด้านบน
เอาถ่ายมาถ่าย
อันนี้เพิ่นใกล้เพิ่นบอกว่าเป็นคล้ายๆงูนะครับ นอนขดอยู่นะครับผม นี่ครับพี่น้องครับเห็นไหมครับยุงเทิงนะครับ
ส่วนบุคคลด้วยนะคะ
โปโปเล่นไว้มาโป งามงาม นี่ ล้างจานเลย
นี่ครับเป็น
ไหน
เป็นก้อนหินนะครับผม
ยางมาไหนไหน
นี่ครับ
เปิดเลยแล้ว F C F แปดเลย
บอเปิด
โอ้อันนี้เป็นช่องนาผาหินนะครับผม
เข้าไปดูเลย
ช่องนี้ช่องนี้ก็ได้ครับช่องนี้ งูเนี่ยหัวงู
นะครับเป็นงู
คือหินเลย
เป็นโขดหินโขดเป็นโขดหินอยู่ครับ
ราคา
อ่า
ตอบไทยทีเดียวก็แห้งแล้วล่ะน่าเห็นบ่
อ่า
เหนื่อยละ
ไปลุย
เอามุมนี้ตัวนี้ยี่นี่น่ะหนังสือนี่
เออ นี่แหละนี่แหละ
เออ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาถ่ายเลย
ตัวกูเนาะสวยซุ้มมาทายกันเลย
อ่า
โอ้ยตรงนี้ก็ได้
ไม่หรอก มาสวยกว่าความเป็นจริง
เป็นแบบนั้นจับไงจับจับหน่อย
ยักษ์ถอยอะไร ลำนี้นี่นี่นี่กาแฟไปนี่นี่
ครับผม ทางย่างกะใช่ย่อยนะครับผม แต่ว่าก็ ดีก่อน อ่า แต่เป็นวันทิพย์นิดนึงครับผม ก็มีบันไดให้ย่างอยู่ครับผม เพื่อนว่ามาเที่ยวน้ำตกกินรีนี่จะเดินทางง่ายก่อนตาดวิมานทิพย์นะครับผมแต่ว่า เฮาก็ยังบ่รู้เฮามาลอง ดูครับผมว่าความโหดจะขนาดไหนนะครับ นี่ครับผมป่าก็ยังเป็นแบบป่ารกชื้นอยู่นะครับผมช่วงนี้ ตรงนี้เป็นทางขึ้นเก่านะครับผมแต่ว่าตอนนี้เพิ่นปิดนะครับผม นี่ นี่สมาชิกเขาก็กำลังเดินทางครับ ผู้ร่วมทริปโหดมานำกันนะครับผม วันนี้ก็มานะครับผม นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งครับผม เป็นหน้าผาหิน แล้วก็เป็นหินเลี้ยงกันเป็นสั้นเป็นสั้นนะครับตรงนี้โอ้สวยงามครับ นี่ครับ แล้วก็ยังเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับ ไป เราก็เดินทางต่อไป นี่
โอ้ได้ยินเสียงน้ำตกกันเลย
เริ่มย่างผ่านมาถึงนิดนึงก็ได้ยินเสียงน้ำเริ่มตกแล้วครับผม โอ้ แต่ว่าอ่าทางยางร่มรื่นดีนะครับผม บ่มีแดดนะครับ บ่ฮ้อนนะครับ อ่า โอ้อันนี้เขายางพันซอกหินนะครับ ยางพันซอกหินทั้งเครื่องก็มีต้นโพนะครับเป็นต้นไม้เกิดจากน้ำต้นหินนะครับ เป็นโขดหินต่างๆ
แจ๊คแจ๊คถ่ายถ่ายมุมนี้เห็นไหม ถ่ายมุมนี้เห็นไหม
โอ้ อันนี้ ทาง แคบขนาดเลยวะ นี่ครับ ดีที่มันมีบันไดนะครับไว้ขึ้นมอง สั้นสูงๆจักหน่อยนะครับผม
ดูมาถ่ายตรงนี้
นี่ครับผมตรงนี้เป็นหน้าผาครับ ถ้าไม่มีบันไดนี้เราต้องใส่เชือกโรยตัวนะครับผมตรงนี้ ต้องใส่ความสามารถพิเศษในการเป็นหน่วยคอมมานโดในโหนขึ้นไปนะครับ โรยตัวขึ้นไป แต่ดีที่เพิ่นเฮ็ดบันไดเล็กไว้เฮาย่างขึ้นนะครับ อ่า
แต่ว่ามีบันไดด้วย
นี่ครับทีมงานยังใต้เรากำลังขึ้นมานะครับ
ดูงาใหม่ก็จะเอาเครื่องใหม่มัดเลย
เบิ่งความสูงครับผม
ไม่ต้อง
โหดก็หนีร้ายเขา
ไม่ต้องดูป้าด้วยป้ากลัวความสูง ไหวไหมป้า ป้ากลัวความสูงนะ
ดูเลยแบบ
ขาจะสั่นนิดๆ
ไม่ คือเมื่อยก่อนเมื่อนั้นวะ
พี่เปิ้ลตรงนี้นะสวย ถ่ายตรงไปข้างล่างอะสวย เอ้าไม่จะสูงขึ้นสูงขึ้นแบบนี้
เออ คือเมื่อยก่อนเมื่อนั้นวะ
สั่นขึ้นสั่นขึ้นนะเนี่ย
ปวดขาแล้ว
เออ
ปวดอยู่อ่ะแสดงว่ากูไป กูยังไม่ปวดนะ
นี่ครับ ตัวนี้เป็นโขดหินดอยอยู่ ดอยอยู่หน้าผานะครับ
เต้าสามคนเลย
ใกล้เข้ามา เอาไอ้ไอ้ขึ้นมาเนี่ยดอยสักดอยนะเอาลงลงลงไม่ไปแล้วเว้ย
ว่าเราเป็นคนขี้ห้อนตัว
เขาหรอ
เราเรามักอากาศเย็นๆเนอะลมพัดวีวีทั้งดอยนะ
ไปตามไปดูพ่อไปด้วยนะ
มันเสียงหายใจแห้งก้อนตกบน
แท้ เมื่อนั้นมีอยู่เด้อพี่วัน อยู่อัน อยู่วิมานทิพย์เฮ็ดอันเฮ็ดอิหยังเกาะเพื่อน อ่าครับผมก็เดินทางกันต่อครับ เขาก็ตามใกล้ไปครับ นี่คือ นี่คือไก่เขาครับผม ใช่ไก่ใช่ไหม
ไกลคนนู้นคนนู้น
<laughs> นะครับผมเออเขาก็ยัง นะครับผม
แต่ว่าระวัง โอ้น้ำน้ำสวย
น้ำใสเป็นทะเลขนาดเลย
ฮึบฮึบ <laughs> ปลา ปลา
ไปต่อได้อยู่จ้า
ปลาไปแอบเล่นน้ำคนเดียวนี่ครับ <laughs>
มาเร็ว อ๋อตรงนี้ง่ายกว่า
ด้านนู้นดิด้านนี้ต้องปีน เว้ย โอ้โหต้องเก็บต้องเก็บ
นี่ตรงนี้ก็เร็วน้ำได้แล้วอ่ะ
ศาสตร์วิมานก็จะเป็นอย่างนี้เราไม่รู้ว่าทางขึ้นทางไหน
มีสองคนนั้นนะ
เออ
มีป้ายบอกเนาะ ต้องหาต้นไม้หากล้วยไหม
อ้าว ครับผมโอ้หมองจุดนี้อ่าเพิ่นเฮ็ดเป็นฝายกั้นน้ำหน่อยนึงนะครับผม ฝายทดน้ำนะครับ ให้เป็นแอ่งครับ แต่ว่ามันมันแตกไปหน่อยนึงนะครับ มันเลยอัดน้ำไม่ค่อยอยู่ปานใด ห้ามลงเล่นน้ำเอา เพิ่นไม่เห็นเล่นน้ำตัวนี้ อ่า เขาเริ่ม เขาเริ่มเห็น น้ำตกชอกชอกแชกแชกลงมาแล้วครับ
อยากเล่นน้ำอ่ะ
แสดงว่ามันก็ไม่ไกลมากหรอกไกลคนนึงบอกว่าเขาขึ้นลงแล้วเรา
เออ ครับทีมงานเขาก็ ทยอยข้ามน้ำมาแล้วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปฟังใกล้เพิ่นอธิบายนะครับ
น้ำตกกินรีนะคะ ตรงนี้จะเป็นหินคล้ายๆกับปีกของกินรีนะคะ ตรงนี้ค่ะ
อ๋อ ตรงนั้นตรงนั้น
ฟอสซิลกินรี
ฟอสซิลกินรี
เป็นน้ำตก
แสดงว่า ผ่านบุญยิงมาใช่ไหม เออปีกตกตรงนี้ นี่ครับผมเพิ่นว่าหม่องนี่เป็นอ่าปีกกินรีนะครับ นี่ครับ นี่ครับเออพี่น้องครับคือคัก นี่ครับเป็นเกตเป็นเกตอยู่ครับ เป็นปีกกินรีนะครับผมตรงนี้ ครับตรงนี้ก็เป็นน้ำตกกินรีนะครับผมโอ้นักท่องเที่ยวหลายครับมื่อนี้ นักท่องเที่ยวเยอะ ครับผมตอนนี้เขาก็อยู่ที่น้ำตกอ่ากินรีนะครับผม ตอนนี้โปโปเขาเพิ่นกกำลังถ่ายรูปกันอยู่ครับผม ครับนี่คือโปต้อมนะครับโปต้อมโปแจ็คนะครับ กำลังถ่ายนายแบบไอ้น้อยนะครับผม นี่คือน้ำตกกินรีนะครับผม แม่บ้านของเขาก็กำลังเล่นน้ำอยู่ครับผม
เอาเด้อเด้อ โอ้ โอ้
อันนี้อ่ะ ครับผมว่าได้ครับผม
โอ้สบายดีพี่น้องป้องไป อ่ามื่อนี้มาเที่ยวน้ำตกน้ำตกยังก่อนพอ
น้ำตกกินรีครับผม
โอ้โห ทีมงานมันนี่ทีมงานหมดไทยอยู่นี่
ทีมงานครับผม
โอ้มีแต่ผู้คักๆอ้าวพูดอ่ะโอ้ อ้าวให้โชคให้หมานเด้อกลับบ้านก็ได้เนาะ
อ่า
อ่าว่าไปนะ
บ่คนติ่งคักโคตรมันถ่ายบ่ค่อยได้ ครับผมเขาจะพาขึ้นไปเบิ้งนะครับผม <laughs> อันนี้อันนี้เพิ่นมาแอบนั่งกันยังอยู่เนาะสองคนนี่นะครับผม <laughs> เย็นสบายดีไหมครับ <laughs> โอ้ ครับทีมแม่บ้านเขา สนุกสนานมากครับโอ้เพิ่นเล่นน้ำตกมวนขนาดครับผมนี่ครับ อ่า ครับผม โปรตั้มมันกำลังถ่ายรูปให้อยู่นะครับผม สนุกสนานเฮฮานะครับผม น้ำเย็นสบายดีครับผม น้ำไหลเย็นดีนะครับ <laughs> นี่ครับคือภาพบรรยากาศของน้ำตกกินรีนะครับผม นี่นักท่องเที่ยวเพิ่งกะ มากันเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ น้ำตกกินรีนะครับผม จะเป็นประมาณนี้ครับผมมีนักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันอยู่น้ำตกนี่ครับ มื้อนี้น้ำกับบ่หน่อยบ่หลายนะครับผม น้ำก็ พอเล่นนะครับผม <laughs> ครับพี่โจจะเล่นสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์ไปแล้ว อันนี้ก็คือสาวๆนะครับผม สาวๆมาเที่ยวน้ำตกกันนะครับ ถ่ายรูปกัน
ลงมาเนี่ยเขาลงไปเนี่ย ร้านบักนัดเนี่ย ร้านบักนัดครับ